อยากมีกล้องวงจรปิดดูหน้างาน แต่ไม่อยากลงทุนซื้อใช่ไหมครับ เรามีบริการให้เช่ากล้องพร้อมใช้งานได้ทันที ทั้งแบบรายวันและรายเดือน บริการนี้เหมาะกับทุกงานไม่ว่าจะเป็นโรงงาน งานออกบูธ งานอีเวนต์ ลานจอดรถ หรือไซต์ก่อสร้าง เพราะเราติดตั้งให้ครบ ดูภาพสดผ่านมือถือได้ทุกที่ทุกเวลา ทีมช่างมืออาชีพของเราจะดูแลตั้งแต่เริ่มติดตั้ง ไปจนถึงรื้อถอนหลังจบงาน ไม่ต้องกังวลเรื่องอุปกรณ์ ไม่ต้องหาคนมาดูแลเอง เราทำให้ครบทุกขั้นตอน ลูกค้าหลายรายเลือกเช่าเพราะคุ้มกว่าซื้อ โดยเฉพาะงานระยะสั้นหรืองานชั่วคราว แถมยังได้กล้องความคมชัด มีให้เลือกทั้งระบบดิจิตอลและไร้สาย เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีงบจำกัด แต่ต้องการระบบความปลอดภัยที่เชื่อถือได้จริง จะใช้งานแค่ไม่กี่วัน หรือยาวเป็นเดือนก็เลือกแพ็กเกจได้ตามงบที่ต้องการ หากคุณกำลังมองหาบริการเช่ากล้องวงจรปิด ครบวงจร พร้อมติดตั้ง พร้อมใช้ทันที ติดต่อเราได้ที่ Line ID @cctvbangkok.com หรือโทร 081 700 4715 หรือ 02 888 3507-8 สะดวกปลอดภัย ราคาประหยัด ครบจบในที่เดียว